มือมือ
อ่า
อ่าเกลี่ย
โอ้โห
เกลี่ยเบาๆมาแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเกลี่ย
อ่าให้
ครับต้องให้พี่เกลี่ย
ไหนนะภูมิอ่าลองเกลี่ยเกลี่ยเบาๆ
อ่าใช่
เดี๋ยวไปนิดเดียวนะ
เกลี่ยอ่าใช่ค่ะ
อะไรนะบน
วนๆค่ะ
วนๆเกลี่ยแบบ
เบาๆนุ่มๆเออ
เข้ากับผิวนะครับกลมกลืนไปกับผิวเลยนี่
อ่าเกลี่ยเราบีบเราเกลี่ยเกลี่ย
ของน้องภูมินะครับใช้เบอร์หนึ่งสองแปด
อ่า
ไหน โอ้
เลย
อ่า
เดี๋ยวเนียนสนิทเลยนะพี่
สนิท
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ ว้าวนี
สีห่นึ่งสองแปดนะคะ
เข้ากับผิวเลยนะครับแล้วก็คุณสมบัติก็อย่างที่บอกนะครับว่ารองพื้นที่มีเรียบเนียนคุมมันกันเหงื่อสิบหกชั่วโมงเลยอ่าคราวนี้ครับบีบให้น้องภูมิบีบให้อัพบ้าง
ครับผม
เอามาค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยถือ
มาพี่นุ๊กช่วยไหม
ได้ครับ
เอามาฝากไว้เลยครับผม ดูนะตัวนี้หนึ่งสองศูนย์มีใครใช้สีเดียวกับอัพบ้างไหมครับโอ้หลายคนเลยนะหนึ่งสองศูนย์นะครับ
มีมีความ อ่าก็แพ้
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็แพ้กันแหละ
คุณคุณน้ำมนต์ครับเวลาบีบลงรองพื้นนี่แนะนำยังไงบ้างไหมครับนี่ต้องกดต้องแท็บหรือว่าป้ายปื้นไหมครับ
อ่าแนะนำนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่เทคนิคส่วนบุคคลนะคะถ้าแบบเอาง่ายสุดเลยนิ้วมือเราเนี่ยค่ะจะช่วย
อืม อ๋อ
warm รองพื้นได้อย่างดีด้วยก็คือ tap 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 เบาๆบนใบหน้านะคะก็จะช่วยให้เขาได้หรือจะใช้แปรง
ครับ อืม
ก็ได้หรือแล้วบางคนถนัดเป็นฟองน้ำเป็น blender ก็ใช้ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับเทคนิคของท่านซึ่งบอกว่า
ครับ
Fit Me ของเราเนี่ยเกลี่ยง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้แล้วมันจะเกลี่ยเป็นคราบหรือเปล่าก็ มีแล้วก็ที่สำคัญมีให้เลือกถึง ยี่สิบสอง เฉดสีนะคะก็เลือกได้ตั้งแต่
อ่า
อ่า
undertone cool warm แล้วก็ถึงคนที่เป็น neutral ตรงกลาง
ครับไหนมาครับโหเป็นไง เนียนมาก ดูกลมกลืนไปกับผิวเลยนะครับเนียนขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยเพราะบางทีแต่งหน้ามั่นใจมากยิ่งขึ้น
ครับผม